สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง บิ๊กโจ๊กเป็นประธานเปิดงานสังสรรค์ชาวใต้สมุทรปราการครั้งที่ สิบเก้า เพื่อหารายได้จัดสร้างอาคารสำนักงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ ที่ลานอเนกประสงค์เยื้องหมู่บ้านพฤกษา หนึ่งศูนย์หก ถนนตำรูบางพลี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมชาวใต้สมุทรปราการจัดงานสังสรรค์ชาวใต้สมุทรปราการครั้งที่ สิบเก้า เพื่อหารายได้จัดสร้างอาคารสำนักงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ โดยสมาคมชาวใต้สมุทรปราการได้จดทะเบียนยกฐานะจากชมรมชาวใต้สมุทรปราการ ซึ่งได้มีประวัติบันทึกไว้ว่าราวปี สองห้าสี่ศูนย์ พี่น้องชาวใต้ สิบสี่ จังหวัด ในสมุทรปราการได้ร่วมกันตั้งชมรมชาวใต้สมุทรปราการขึ้นมา โดยมีนายสุรเชษฐ์คุยยกสุย ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในขณะนั้นเป็นประธานชมรมคนแรก และได้มีการจัดกิจกรรมสังสรรค์เพื่อหารายได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ และสาธารณประโยชน์มาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งปี พ.ศ. สองห้าห้าหกกรรมการบริหารชมรมขณะนั้น มีความประสงค์จะยกฐานะให้ชมรมชาวใต้สมุทรปราการ เป็นองค์กรที่สามารถทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างเป็นทางการมากยิ่งขึ้น จึงได้มีมติจัดตั้งเป็นสมาคมขึ้น โดยมีนายไพรัตน์จันชัยแก้ว นายเฉลิมจันเภา และนายพิสิทธิ์รมทอง เป็นผู้ยื่นขอจดทะเบียนก่อตั้งสมาคมเมื่อปี พ.ศ. สองห้าห้าศูนย์ และมีนายไพรัตน์จันชัยแก้วเป็นนายกสมาคมคนแรก มีกรรมการบริหารสมาคมชุดก่อตั้งทั้งหมดรวม สิบห้า คน ต่อมาสมาคมชาวใต้สมุทรปราการได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการและพี่น้องทั้งชาวใต้และชาวจังหวัดสมุทรปราการ จนสามารถจัดซื้อที่ดินของสมาคมได้เป็นที่เรียบร้อย โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรองผบตรในฐานะนายกสมาคมชาวปากใต้ ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีพลตำรวจตรีปกประภพบดีพิทักษ์ ผบกสฟรพหก ประธานจัดงานสังสรรค์ชาวใต้สมุทรปราการครั้งที่ สิบเก้า กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานและนายไพรัตน์จันชัยแก้ว นายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการกล่าวให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนายประสงค์โภคเจริญดี คตตรสมุทรปราการที่ปรึกษา นางสาวสุภลักษณ์ปานกวง สมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้สมาคมชาวใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์รองประธานจัดงาน นายชาญณรงค์รมทองเลขาจัดงาน ตลอดจนคณะกรรมการบริหารสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ คณะกรรมการฝ่ายจัดงาน สมาชิกสมาคมชมรมชาวใต้ต่างๆ ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางสมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ และผู้ที่ให้การสนับสนุนรวมกว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยบรรยากาศภายในงานพลตำรวจตรีปกประภพบดีพิทักษ์ผบกสฟรพหกได้ส่งมอบธงให้กับนายธัญรัตน์พรหมสุด อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการในการจัดงานครั้งที่ ยี่สิบ อีกด้วย โดยทางสมาคมได้เนรมิตสถานที่ให้เป็นแบบงานวัด มีลงทะเบียนแจกของที่ระลึก การบริการตรวจสุขภาพฟรี การออกร้านอาหารของทางภาคใต้และภาคกลาง มีการจำหน่ายสินค้าภาคใต้ตลอดจนเครื่องเล่นสนามบ้านลม ตุ๊กตาปูนพลาสเตอร์ระบายสีตักปลาและห้องเด้ง เพลิดเพลินไปกับวงดนตรี วงกาลปังหาวงฉลามขาว วงคนข้างถนนและวงชวลา
หลวงไม่ได้ครับก็เทียบกับมือให้กรรมการชนะการครับ
จะได้ออกมาเป็นภาพช่วยกัน ทางโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหา สวัสดีครับ ศิลปะท้องถิ่น
การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนจัดหารายได้สร้างสำนักงานของสมาคม บนเนื้อที่ที่ได้ซื้อไว้แล้ว ซึ่งมีความคืบหน้าตามลำดับ คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อสร้างความรักความสามัคคี รักษาเอกลักษณ์และสืบสานประเพณีดีงามสืบไป
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน